นี้เป็นสมเด็จอีกชิ้นหนึ่งที่อาจารย์สมพงษ์ให้มาเมื่อวาน และเช้านี้ผมนำไปส่องกับแดด ผลปรากฏว่าเนื้อไม่ได้ใช่ใกล้เคียงกับคำว่า Ceramic Handmade แต่พิมพ์ทรงรู้สึกคมชัดลึกตั้งเรียบเนื้อแน่น เป็นคอนเซปต์ที่ผมตั้งเอาไว้ แต่คนที่ทำพระชิ้นนี้ขึ้นมาจงใจด้วยการพรางสี เพื่อไม่ให้มองอาการของคำว่า Ceramic Handmade ออกได้ง่ายๆ เพราะถ้าคนที่ยังไม่เชี่ยวชาญ ก็อาจจะหลงได้ด้วยการพรางสีของชิ้นพระ ออกมาให้มันหม่นหมองไม่สดใสแบบนี้